เมื่อก่อนนะครับ เคยคิดว่าสิ่งที่เราเรียนในห้องเรียนเนี่ยเรียนจากตำราแล้วก็เรียนจากอาจารย์เนี่ย เราก็เรียนเพื่อตัวเองเรียนเพื่อจบแล้วเราจะได้ไปประกอบอาชีพที่เราต้องการเป็น แต่พอเรามาเห็นโครงการของธนาคารไทยพาณิชย์ คือโครงการกล้าใหม่สร้างสรรค์ชุมชนนะครับผมก็เลยไปชวนพี่ๆชวนเพื่อนๆเนี่ย มาลองระดมความคิดกันดูว่าไอ้สิ่งที่เราเรียนจากตำราเรียนจากได้สิ่งที่เราได้จากอาจารย์เนี่ยเราสามารถนำไปสร้างสรรค์ชุมชนได้อย่างไรบ้าง จึงเกิดเป็นจุดเริ่มต้นของโครงงานตี๋ฆ้องฮ้องเอิ้น เล่ากดหม๋ายฮื้อชุมชนครับ
ต้องการให้ทุกคนรู้ว่ากฎหมายไม่ใช่เรื่องไกลตัว และเป็นการสร้างความตื่นตัวว่ากฎหมายสำคัญกับเราอย่างไร
อยากให้ทุกคนมองว่ากฎหมายไม่ใช่เรื่องเข้าใจยาก
สร้างมิติใหม่ให้กับกฎหมาย ว่าใคร ๆ ก็สามารถเข้าใจได้ง่ายและนำไปใช้ได้จริง
กระชับความสัมพันธ์ระหว่างภาครัฐ เอกชน และทางมหาวิทยาลัยให้แน่นแฟ้นมากขึ้น
เพิ่มประสบการณ์การเรียนรู้กฎหมายไม่ให้อยู่ในห้องเรียนอีกต่อไป
โดยการไปสัมผัสกับชีวิตจริง และนำความรู้ที่ได้รับมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้
และสิ่งที่สำคัญคือ ความต้องการเห็นความยุติธรรมเกิดขึ้นในสังคม และประชาชนสามารถป้องกันตัวเองได้หากมีการโต้แย้งสิทธิ
ก็คิดว่าเป็นโครงการที่น่าสนใจนะเพราะโดย nature ของกฎหมายเนี่ยนะมันไม่เหมือน nature ของพวกช่างพวกอะไรที่ สามารถที่จะไปสอนไปเผยแพร่ได้โดยตรงนอกจากเด็กจะได้ประโยชน์แล้วนะครับในการที่จะทบทวนความรู้ที่ได้จากห้องเรียนนะครับชุมชนเองนะก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้ด้วย แล้วมันก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีงามระหว่างตัวมหาลัยตัวสำนักวิชากับชุมชนรอบบริเวณมหาลัยนะก็จะเป็นประโยชน์ในการที่จะพัฒนาต่อยอดต่อไปถ้าโครงการนี้ประสบความสำเร็จครับ
โครงการนี้ ผมมองว่านอกจากประโยชน์ที่จะเกิดกับนักศึกษาในการที่ไปเรียนรู้ นะครับได้ความรู้จากการไปลงพื้นที่กับชุมชน ซึ่งอันเนี้ยนะครับการเรียนในห้องเรียนมันขาดนะครับ อันนี้ก็จะช่วยนักศึกษาได้นัก ในขณะเดียวกันชุมชนก็ได้ประโยชน์จากนักศึกษาก็คือนักศึกษาได้เอาความรู้จากห้องเรียนนะครับไปถ่ายทอดให้ชุมชนนะครับผมคิดว่ากิจกรรมนี้น่าจะได้รับการส่งเสริมและ ได้รับการต่อยอดเพื่อจะพัฒนาเอาไปบรรจุในหลักสูตร หรือว่าทำเป็นโครงการใหญ่นะครับคือทุกมหาลัยได้เอาโครงการนี้ไปใช้โดยทั่วถึงครับ
ก็คิดว่าการเรียนกฎหมายปัจจุบันนะคะถ้าเรียนแต่ในห้องเรียนเนี่ยมันก็จะเรียนรู้แค่ตัวบทอย่างเดียวมันจะไม่ทำให้เด็กสามารถทำงานได้จริงก็เลยคิดว่าโครงการเนี่ยเป็นโครงการที่ดีทำให้เด็กเนี่ยได้เข้าไป อยู่กับชุมชนจริงๆเพราะมันต้องใช้เวลาช่วงหนึ่งในการปรับตัวก่อนที่จะลงไปในตัวเนื้อหากฎหมายทั้งหลายเนาะแล้วก็พอจบไปเนี่ยก็เขาก็จะเป็นนักกฎหมายที่ดีแล้วก็สามารถใช้กฎหมายได้จริงแล้วก็เข้าใจสังคมไม่ใช่เป็นนักกฎหมายที่เข้าใจแต่ตัวเนื้อหาอย่างเดียวแต่ว่าไม่สามารถใช้เป็นค่ะ
การให้บริการชุมชนนะครับ ก็ถือว่าเป็นบทบาทสำคัญส่วนหนึ่งนะครับ ของสถาบันการศึกษาอย่างเช่นเรานะครับ เราเรียกว่าการบริการวิชาการนะครับ การที่เรามีความรู้เนี่ยนะครับ เราอาจจะไม่สามารถทำให้ความรู้เราเกิดประโยชน์ได้ แต่สิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องทำให้ความรู้นั้นลงไปสู่ชุมชนอย่างแท้จริง โครงการตี๋ฆ้องฮ้องเอิ้นนะครับ เล่ากฎหมายสู่ชุมชน เป็นโครงการหนึ่งซึ่งสามารถนำความรู้ที่นักศึกษาได้จากการเรียนการสอนเนี่ยลงสู่ชุมชน และทำให้ชุมชนได้เข้าใจถึงบทบาทของสถาบันการศึกษาเช่นเรามากยิ่งขึ้นครับ ถือว่าเป็นโครงการสำคัญที่ทำให้การเรียนรู้ของนักศึกษามีประโยชน์มากยิ่งขึ้นสำหรับชุมชนครับ
แม่ฟ้าหลวงเนี่ยนะ สนใจในโครงการนี้มาก ที่สนใจก็เพราะว่าเรารู้ว่านะ การเรียนรู้นะมันไม่ได้เรียนรู้ในห้องเรียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสายนิติศาสตร์เนี่ยเราก็คิดว่าไอ้โครงการนี้นะโครงงานนี้ทำให้นักศึกษานั้นรู้จักชีวิตจริง นี่พอรู้จักชีวิตจริงแล้วไอ้สิ่งที่จะรู้ตามมาก็คือเรื่องของความยุติธรรมที่แท้จริง นะความยุติธรรมที่นักศึกษาเรียนกันในหนังสือเนี่ยนะมันไม่ใช่ความยุติธรรมที่แท้จริงหรอกเพราะว่าอันนี้มันเป็นตัวหนังสือแต่ความยุติธรรมที่แท้จริงคนที่จะได้รับความยุติธรรมจริงๆคือ คนที่มีชีวิตจิตใจนะครับ แล้วนักศึกษาเนี่ยนะถ้าเรียนอยู่ในห้องเรียนเขาจะไม่เห็นชีวิตอันนั้นจะไม่เห็นชีวิตจิตใจของคนจริงๆนะ ชีวิตจิตใจของคนจริงๆคือประชาชนนะโครงการนี้เนี่ยทำให้นักศึกษาเขาเห็นตัวจริงนะของคน ตัวจริงที่ไม่ใช่มาจากหนังสือ
นี่เป็นเพียงก้าวแรกในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้แก่ชุมชน และก้าวต่อไปจะต้องเป็นก้าวที่มั่นคง
และเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังอันเกิดจากความร่วมมือของพวกเราทุกคนที่พร้อมจะก้าวเดินไปด้วยกันเพื่อไปสู่เป้าหมายที่สวยงาม